สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับเป็นคลิปของเย็นวันนี้กันนะครับพอดีเมื่อกี้ติดบริการลูกค้าสองท่านนะครับก็ใช้เวลานิดนึงนะครับก็กลับมานะครับบริการเสร็จแล้วนะครับพบกันคลิปแรกตัวนี้นะครับเป็นล้อของ New Toyota Altis นะครับเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสี่นะครับตัวนี้ผมไลฟ์ให้ดูพร้อมยางเลยตัวนี้ติด Michelin Primacy สามนะครับใส่อยู่เป็น สองสองห้า หรือ สองหนึ่งห้า เนี่ยตัวนี้นะครับเป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะครับหรือซีรีส์เทียบเท่ากับ สองสองห้า สี่ห้าสิบเจ็ด นะครับเป็นสเปคทดแทนก็ได้สเปคนี้ผมแนะนำเลยนะคุณเอาไปใส่กับรถโตโยต้าอัลติสตัวไหนก็ได้นั่งสบายนะครับไม่กินน้ำมันด้วยนะครับสเปคตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวที่ลูกค้านิยมใส่ นะครับผมขายกับล้อนะครับและยางซีรีส์นี้บ่อยมากนะครับเพราะบางทีลูกค้าใส่แก้มสี่ห้าแล้วมันกลัวกระด้าง นะครับและหน้ายางสองสองห้ามันกินน้ำมันด้วยเอาสเปคนี้ไปใส่ได้เลยนะครับเส้นรอบวง เท่าเดิมนะครับทุกอย่างเท่ากัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้นะครับตัวนี้มาใหม่ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับของโตโยต้านะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตสี่สิบ นะครับเป็นล้อแท้นะนะครับล้อผลิตในบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับสเปครูน็อตนะครับตัวนี้เป็นสเปคห้ารูหนึ่งร้อย นะครับใส่ได้กับรถโตโยต้าห้ารูมาตรฐานนะครับที่เป็นหนึ่งร้อยนะโทษทีนะครับห้ารูหนึ่งร้อยนะครับมาตรฐานของโตโยต้านั่นแหละห้ารูร้อยนะครับได้ทุกคันนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ